รวมเด็กดีปะทะเด็กซน เด็กดีปะทะเด็กซนภาคหนึ่ง
ฮะ ทำไมลานพระมันสกปรกอย่างเงี้ย กวาดหน่อยดีกว่า ฮ่าเสร็จแล้ว สะอาดขึ้นจริงๆด้วย หนูทำความสะอาดให้แล้วนะคะ ต้นไม้ทำไมมันน่าปีนจังวะ สักหน่อยละกัน โอ้โห โอ้โห สนุกจังเลย โอ้โห
เฮ้ย ปิ่นมุก ลงมาขึ้นไปทำไม
หนูไม่ลง
ขึ้นไปทำไมลงมา
หนูไม่ลง
ขึ้นไปทำไมลงมา อุ้ย
เฮ้ย ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย ดื้อจริงๆเลย โอ้ตรงนั้นก็มีนี่นะ รีบไปปิดดีกว่า เดี๋ยวเปลืองค่าน้ำครู
อ่ะเปิดน้ำเล่นดีกว่าเว้ย อันเดียวมันไม่พอต้องเปิดเยอะกว่านี้
เฮ้ยใครมาทิ้งขยะแถวนี้เนี่ย ถังขยะก็อยู่ตรงนี้แท้ๆ ทำไมไม่มีจิตสำนึกเลยนะ โรงเรียนเขามีถังขยะไว้ให้แท้ๆ อยากเห็นหน้าจังเลยว่าจะเป็นคนแบบไหนกันนะ
เรื่องของฉันอย่ายุ่ง
อ้าว นี่ถังขยะนี่นะ และนี่ก็เศษขยะ
เด็กดีประทะเด็กซนภาคสอง เด็กซนกวาดขยะ
เฮ้ย ได้เวลาทำความสะอาดแล้วเว้ย ฮ่า สะอาดขึ้นละ
เด็กดีกวาดขยะ
เฮ้ย ใครมาทำให้มันไม่สะอาดเนี่ย ฮึไม่มีจิตสำนึกเอาซะเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฮ่าสะอาดแล้วดีจังเกเรจังยังไงล่ะ
เด็กซนทักทายครู
อ๋อคุณครู
เด็กหญิงบุญยืน ทำไมเธอไม่ไหว้ครูอ่ะ
ทำไมหนูต้องไหว้ด้วยคะ
เอา ก็เป็นมารยาทของโรงเรียนไง เวลาที่เจอผู้หลักผู้ใหญ่หนูก็ต้องหัดไหว้ไว้นะลูก ไม่ใช่จะไหว้แค่ครู คนที่สูงอายุกับหนูหนูก็ต้องไหว้นะ บุญยืน
อย่ามาเรียกหนูว่าบุญยืนเรียกหนูว่าเกเรจังยังไงล่ะ
เฮ้ย ฉันไม่รู้จักสัมมาคารวะเอาซะเลย คุณครูคงบอกไม่ได้เลยสินะแบบนี้ และอะไรคือเกเรจังยังไงล่ะ เกเรจังยังไงล่ะ
เก๋เรจังยังไงล่ะ
ครูไม่รู้จักเลย
เด็กดีทักทายครู
เอาว่ายังไงเด็กหญิงพร
สวัสดีค่ะครู
เออมีสัมมาคารวะดีมากเลยลูก
หนูก็ไหว้ครูทุกคนล่ะค่ะแต่หนูขออะไรได้ไหมคะอย่าเรียกหนูว่าพรค่ะ
อย่าบอกนะ ว่าเธอก็เป็นเกเรจังเหมือนเขาน่ะ
อ่ะครูรู้ได้ไงอ่ะครูรู้ได้ไงคะ
เพราะครูก็เป็นเกเรจังยังไงล่ะ
เด็กซนเวลาแกล้ง
เฮ้ย กระเป๋าปิ่นมุกนี่นะ เอาไปซ่อนดีกว่า เธอกระเป๋าฉันหายนะช่วยหาหน่อยสิ อ๋อแล้วเธอไปไว้ที่ไหนอ่ะเห็นครั้งสุดท้ายตอนไหนมาเดี๋ยวฉันช่วยหา พี่นกยูงพี่นกยูงเห็นกระเป๋าเพื่อนหนูไหมเป็นเอ่อสีชมพูอ่ะ
โอ๊ยถอยไปก่อนถอยไปก่อนไม่เห็นเหรอว่าพี่ถ่าย TikTok อยู่ไปหาที่อื่นเลยไป
เฮ้ยเมื่อกี้เธอไปคุยกับใครอ่ะอ๋อพี่เขาเป็นดาว TikTok น่ะ ฉันว่าเราหาไม่เจอแน่เลย ซื้อใหม่เถอะนะปิ่นมุก ฉันสงสารเธอนะเพื่อน ขอบใจมากเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย
เด็กดีเวลาแกล้ง
ฮ่าเห็นปืนฉีดน้ำนี่ไหมเธอเสร็จฉันแน่ ฮ่าฮ่ามันไม่มีน้ำหรอกฉันแกล้งเธอแค่นี้ล่ะ
เด็กดี vs เด็กซนภาคสามเด็กซนเวลาเจอของหล่น
เฮ้ย กลุ่มจริงๆชีวิตการเป็นครูเนี่ยมันช่างเซ็งจริงๆเลย ทั้งค่างวดรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าชปค ที่ไม่รู้ว่าเราจะยืมไปเพื่ออะไร เฮ้ย อ่อนดังแล้วไปหาสอนดีกว่า
เออ
Times are late under the moon, and I thank God.
เติมเกมดีกว่าเว้ย
เด็กดีเวลาเจอของหล่น
เฮ้ยกระเป๋าตังใครอ่ะ เอาไปแจ้งดีกว่า ดูก่อนสิว่าชื่อใครเฮ้ยนายพงศักดิ์ ครูพงษ์ อ่ะนั่นไงบ้านครูพงษ์ ครูพงศักดิ์คะ อ่า อ่าครูครูขาหนูเองค่ะ
เอ้าดาริกา มีอะไรเหรอลูก
เอ่อคือนี่กระเป๋าตังครูหรือเปล่าคะ
ใช่อ๋อครูลืมอยู่ที่สวนใช่ไหม
ค่ะหนูเห็นตรงนั้นแหละ
เป็นเด็กดีมากเลยนะดาริกาครูขอบใจเธอมากเออถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเงินครูคงหายไปแล้วนะเนี่ย
แต่ครูพงษ์แต่ครูพงษ์หนูเป็นเด็กดีนะคะ อย่าลืมเอาใบเกียรติบัตรให้หนูด้วยนะคะ
ดีมากดีมากเดี๋ยวครูให้เกียรติบัตรนะ
ค่ะ
เด็กซนเวลาพักเที่ยง
เฮ้ย พักเที่ยงแล้วเว้ยเล่นเกมดีกว่า เอาสู้สู้สู้เล่นเกมปะสู้มาเล่นเกมปะ อย่าให้ทาโดนมาแม่มาเล่นเกม โอ้โหเล่นดีๆแม่สู เอาเอาตีมันตีมันตีมัน เอา เอาพงโตมาแล้วบอนางแม่เขาถ่ายอยู่
อ่ะได้เลยได้เลยโอ้ยจะเป็นห้องเอื้อนดัง ห้องสอนอยู่ไหม โถ่เอ้ย
เด็กดีเวลาพักเที่ยง
เอ๊ะ ปอดดังแล้วนี่นาทำความสะอาดดีกว่า เฮ้ย เก้าอี้ทำไมไม่อยู่กับที่เลยอ่ะ
เด็กซนเวลาเจองู
เฮ้ย งู ต้องจับสักหน่อยแล้ว สาใจจริงเว้ย
เด็กดีเวลาเจองู
เฮ้ย งู วิน่ากลัวจังเลยอะ ออกห่างดีกว่าจะได้ไม่อันตราย